เอาพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าครับพี่น้อง วันนี้บรรยากาศดีครับมันอากาศดีมาก อยู่โคกอยู่ป่าพี่น้อง วันนี้เราสิไปหยังรอติดตามผลงานของเราครับพี่น้อง รอติดตามผลงานนะครับ เอาพี่น้องอยู่โคกอยู่ป่าก็เก่ามื้อนี้ วันนี้เราออกมา ดูรถกันครับพี่น้องเถ้าแก่โทรมาเมื่อคืนครับ แกโทรมาบอกว่าไปซ่อมรถให้เด้อวะนะ ก็เลยมาครับ จอดไปหลายมื้อแล้ว ว่ามันเหลืออยู่อีกสองบ่อจะแล้วแล้วพี่น้องของเขตตำบลแพง ก็เลยออกมาเบิ่งรถ เพิ่นครับมันโทรมาบอกเมื่อคืนจอดอยู่บนเขียวๆ ออกมาส่องเบิ่งรถให้เบิ่งครับพี่น้องมันโทรมาบอกเมื่อคืน นี่ครับอยู่กับเจ้าโกเบ เอช เค สองร้อยรุ่นแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับอยู่กับบริษัทปอรุ่งเรืองทรัพย์ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ออกมาส่องเบิ่งรถให้เพิ่นครับเพิ่นโทรมาบอก ว่านี่ อยู่เจ้า เอช เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับตัวนี้ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับพี่น้องอยู่กับปอรุ่งเรืองทรัพย์ รุ่นแปดพี่น้อง นี่ เอ็กซ์ เอ็ม ของแท้มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ขาตั้งครับ นี่ เอ็กซ์ เอ็ม มันจะมี Super X เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ ซูเปอร์ธรรมดา นี่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ออกมาชอบเมืองรถ จอดไปหลายมือละ ว่าบ่ <coughs> คนขับมันเมียนออกลูกครับบ่ทันมาอยู่ หลายมือละ ก็เลยโทรบอกว่าให้ออกมาเบิ่งรถหน่อยเนี่ยเพิ่นนะ ก็เลยออกมาส่องเบิ่งรถ <coughs> บริษัทนี้ หามใบของกันครับครับของไปของมันครับคันนี้ค่าสุดท้ายเบอร์เจ็ด มีแต่ซูเปอร์มีแต่เอกมีแต่โกเบมันเลยครับบริษัทเจ็ดคัน นี่ครับบ่มีอีหยังหลายออกมาส่องเบิ่งรถ บ่อหนึ่งก็อยู่นี่นี่ ขามขามโอ่งไปนี่ อีกบ่อหนึ่งอยู่พูนนะไปดอกเดียว พี่น้อง พูดล่ะ ผู้จงโป่งกับบ่อสุดท้าย ใหญ่ไกลครับ แต่ว่า ใหญ่ไกล แต่คันมันมามันว่าสิมาแต่เมื่อวานน่ะ บ่ทันได้เห็นมันมา มันมา ปลาไหลนี่ บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง มันสิลงได้บ่ <coughs> มันมีปลาไหลเพิ่นสิให้ขวด ขวดนี้มาใส่เถียงนา ให้มันเพียงกับเถียงนา ปลาไหลยีบวกกัน ปลาไหลยีบวกกัน แล้วก็บ่อหนึ่งอยู่นี่ นี่เห็นหลักสีแกแดนี่พี่น้อง หลักสีแกแด นี่ บรรยากาศเจอทั้งโขกทั้งปลายพี่น้องนี่แหละอาชีพครับแมคโคร นี่พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า เราโทรมาว่านี่เราออกมาเบิ่งรถให้เด้อ ก็เลย ออกมาส่องเบิ่งรถให้เพิ่นครับ <coughs> คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พอดีคลิปตอนนี้โฆษณากำลังเข้าแล้ว มีหยังกับพี่น้องขึ้นมาเบิ่งรถให้เรา ตรงนี้เราก็จะเฮ็ด คลองใส่ไก่บ่ จักล่องบุ แล้วก็ไปเปิดป้องน้ำเอาท่อใส่ เนี่ยอากาศทั้งโคกทั้งไห้พี่น้อง กล้องอาจจะสั้นยังไงพี่น้อง อากาศดีครับเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนเลยพี่น้อง ทางบ่แห้ง มันนั่น ดินๆนะแต่ว่าสอดแจ้งกัก คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เข้าเมียบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำเด้อพี่น้องเอ้ยช่องไพฑูรย์คนรักแมคโครนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า